น่าจะมีนะคะ น่าจะมีนะคะ
น่าจะมี
หนูกด ATM บ้างนะเดือนหนึ่งหนูกดกี่ครั้ง ลูกย่าน่าสงสารจังเลยอ่ะ
หนูกด ATM ไม่เป็นหนูกด ATM ไม่เป็น
กด ATM ไม่เป็น
เคยเคย แล้วก็แล้วก็แบบ
แล้วมันกินบัตร
panic panic แล้วก็แล้วก็กดไม่เป็นก็ไม่กดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
แสดงว่า
แล้ว
อ
คุณแม่
ก็จำ PIN ก็ไม่ค่อยได้ด้วยค่ะจำ PIN ไม่ได้
ปัญหาคือจำรหัสไม่ค่อยได้ด้วยแหละ
ใช่
โอ้โห
จำรหัสไม่ได้
เคยไปแบงค์ไหมเคยไปแบงค์ไหม
เคยเคยหนูไปบ่อยมากเลยค่ะ
ธนาคาร
เพราะว่าเพราะว่าคุณแม่ก็ก็เป็นคนทำเอ่อบัญชีให้ด้วยใช่ค่ะ
ธุรกรรมเกี่ยวกับแบงค์
หนูก็นั่งแล้วก็ฟังแล้วก็เซ็นเฉยๆไม่รู้ไม่รู้
หนูไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เซ็นน่ะอะไร
แล้วก็ถามพี่เขาด้วยว่าหนูเซ็นเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษคะจำไม่ได้
เออน้องย่าโตเมืองนอกปะคะ
ไม่ค่ะโตที่เมืองไทยค่ะ
โตที่ไหน โตที่เมืองไทยทั้งทั้งหนูแล้วก็พี่สาวด้วย
อือฮึ ใช่แต่แต่ว่าเรียนเรียนนานาชาติเกิดเกิดที่นี่ค่ะ
แล้วเกิด เกิด อ๋อเกิดที่นี
เกิดที่เมืองไทย่แต่ญาญ่าเป็นลูกครึ่งนอร์เวย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครึ่งนอร์เวย์เนาะ
ทำไมย่าฟังออกอ่ะพี่ยังฟังไม่ออกเลยลูกครึ่งอะไรนะคะ
นอร์เวย์
นอร์เวย์ พูดสิ
นอร์เวย์ นอร์เวย์
อ๋อแสดงว่าเป็นเมืองนี้จริง
แล้วญาญ่าเป็นคนออสโลหรือเปล่า
เฮีย
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ไหนนะ ออสออสโลเหรออ่าภาษาออสโลก็ต้องมีภาษานอร์เวย์ที่
ออโต้ใช่ค่ะ
เขาต้องเรียกว่าอะไรชาวนอร์เวย์
ๆ Norwegian
Norwegian ค่ะ
Norwegian สอน
เออพูดว่ายังไงสวัสดีค่ะ
เออสอน สอนพวกพี่พูดหน่อยสิ
อ่า Hi Hi
อ๋อให้เอาก็เหมือนกันสิให้อะไรไงต่อ
Hi เอ่อ Hvordan går det med deg? Hvordan går det med deg?
วรังกุมาลาได
แปลว่าอะไรลูกว่าอะไร
คนอินเดียเหรอ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
ไม่ใช่ค่ะ
วอรังโกวอรังโกบาราไดใช่ไหมฮะ
Hvordan går det med deg? Hvordan går det med deg?
เมื่อกี้ย่าไม่ใช่ด่าพี่ให้พี่ไปตายใช่ไหม
เขาต้องมีเรื่องลิ้นเรื่องอะไรเนาะ
ใช่เขาจะกระดกลิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มานับหนึ่ง